สวัสดีค่ะคุณพงษาคะ
ครับผมครับสวัสดีครับ
ค่ะถามเรื่องอะไรเชิญเลยค่ะ
กลุ่มออมทรัพย์สัจจะครับผม ที่ถอนเงินไม่ได้ครับผม
กลุ่ม
แสดงว่ากลุ่มนี้มีปัญหาใช่ไหม
ออมทรัพย์
ผมไม่แน่ใจว่ามีปัญหาหรือเปล่าแต่ว่าสมาชิกผมเป็นสมาชิกแล้วผมถอนเงินไม่ได้ครับ
แสดงว่ามีปัญหาแหละ
อืม
ครับ
ต้องขาดทุนไม่มีปัญหาทุจริตก็ขาดทุนหรืออะไรสักอย่างหนึ่งแน่นอนอ่ะ
ครับผม
ทำให้สมาชิกไม่สามารถจะเบิกถอนเงินได้ใช่ไหมเป็นมานานหรือยัง
ปีนึงถอนได้หนึ่งครั้งแต่ปีเนี้ยผมถอนไม่ได้ผมไม่เคย ก็ฝากมาหลายปีแล้วครับ
แล้วเขาให้เหตุผลเขา
แต่จำนวนเงินก็
ทางกองทุนเขาให้เหตุผลว่าไงครับ
ให้ ทางกองทุนให้เหตุผลว่าตอนแรก ให้ฝากก่อนเดี๋ยวสัก ตอน10 โมงถอนได้ สักพักพอนัด3 รอบครับ แล้วก็บอกว่าสรุปไม่มีเงิน
อืม
สรุปไม่มีเงินให้
กองทุน
แล้วก็มาแล้วมาอ้างบอกว่าผมได้ไปค้ำประกัน เงินกู้ของแม่ไว้ซึ่งแม่ก็เป็นสมาชิก
อ๋อเดี๋ยวอันนี้มันเป็นเฉพาะรายหรือเปล่าทั้งนั้นคนอื่น
ของ
อืม
เขาไม่ได้มีปัญหามีปัญหาแต่คุณคนเดียวเปล่า
บางคนเขาก็เงินวันนั้นนะวันนั้นก็ไม่ได้เงินก็มีเหมือนกัน แต่ว่าเขา
เดี๋ยวนะ
ต้องแยกประเด็นแล้วเนาะถ้างั้น
อัน นี้พอคุณพูดอย่างนี้ปั๊บเนี่ยมันเป็นเงื่อนไขอื่นแล้วมันไม่กองทุนเขาอาจจะไม่มีปัญหาอะไรก็ได้แต่ว่าตัวคุณเนี่ย
ครับผมใช่ครับ
คุณเป็นสมาชิกฝากเงินแต่ในขณะเดียวกันคุณอยู่ในสถานะผู้ค้ำประกันเงินกู้ให้กับแม่ใช่ไหม ในเมื่อแม่เอา
ไม่ครับไม่เคยค้ำประกันเลยแม่มีโฉนดที่ดินเป็นค้ำประกันเป็นกู้พิเศษ มีโฉนดที่ดินค้ำประกันครับ
ซึ่งไม่เกี่ยวกับคุณใช่ไหม
ไม่เกี่ยวกับผมเลยผมไม่ทราบ ด้วยว่า เขาชี้แจงมาว่า ผมได้ยินยอมรับหนี้แทนแม่โดยที่ผมไม่ได้เซ็นอะไรสักอย่างหนึ่งเลยครับ
อืม
เอ้า มันต้องมีข้อตกลงอะไรสักอย่างหนึ่งแล้วทั้งนั้นอ่ะ
มัน เขาต้องเอามีหลักฐานมาให้ดูนะ
ไม่มีครับตามสัญญาไม่มี ครับผมเขาไม่มีหลักฐาน
เอ้าแล้วมัน แล้วมีใบแล้วรับหนี้แทนแม่แล้วมันมายังไงตรงนั้น
เขาไปชี้แจงอย่างนี้เลยครับ
อืม ผมอันนี้เป็นกองทุนที่ตั้งกันเองในหมู่บ้านใช่ไหม
ตั้งกันเองในหมู่บ้านก็
อืม
ตั้งกันเอง
คือ ตรวจสอบไปแล้วก็คือ กรมพัฒนาชุมชน ที่ประจำอำเภอครับเขาก็แจ้งมาว่า
ครับ
ไม่ได้จดทะเบียนกับเขา
นั่นไง
แล้วก็ผมไปพบหลักฐานในตรงที่ว่า มติของชาวบ้านที่ไม่เข้ากับ กรมพัฒนาชุมชนมีการปลอมแปลงลายเซ็นด้วยเหมือนกัน
อืม
ผมว่าอย่างนี้ก่อนดีกว่าครับเรื่องที่มันใกล้ตัวคุณมากที่สุดก่อนนะคุณไปคุยกับทางผู้จัดการเขาก่อนให้ได้คำตอบที่ชัดเจนนะให้ได้คำตอบที่ชัดเจน
ครับ ครับผม คุยแล้วครับเขา คุยแล้วเขาก็อ้างเหตุผลนั้นตอนแรกเขาบอกไม่มีเงินพอเหตุผลหลังก็คือไปไม่ได้ก็คืออ้างว่าผมไปค้ำประกัน เขาบอกว่าเขาไม่มีอำนาจตัดสินใจเป็นประธานของกลุ่ม
อืม
แล้วคุณพี่พงษาขอดูหลักฐานเขาไหมคะหมายถึงว่าขอให้เขาแสดงหลักฐาน
เขาบอกมี หลักฐานเขาบอกมีหลักฐานผมไปเซ็นยินยอม
ก็ขอดูเลยค่ะขอดูเลยค่ะหมายถึงว่าเขาให้ดูหรือยังเราเห็นหรือยังเราเห็นหลักฐานกับตาหรือยังคะว่ามีอยู่
เขาไม่แสดงให้ดูครับ
อืม
อืม
ครับ
คือ ผมคิดว่าเนี่ยอย่าง
ผมไม่เคยเข้าเปอร์เซ็นต์เลยฮะ
เดี๋ยวนะ ผมไม่รู้ว่าข้อเท็จจริงมันเป็นยังไงอะนะ
ค่ะ
มันอาจจะ
ครับผม
มีอะไรที่คุณไม่ได้พูดหรือคุณพูดออกแล้วว่ามันเป็นปัญหาในการที่ทำให้คุณไม่สามารถจะถอนเงินได้เนี่ยนะครับคุณฝากและถอนไม่ได้ใช่ไหมปัญหามันอยู่ตรงนั้นใช่ไหม
ครับผม ปัญหาอยู่ตรงนี้ครับ
คุณทำหนังสือไปถามเป็นลายลักษณ์อักษร
อืม
นะครับแล้วพอเขา
ทำเป็นลายลักษณ์อักษรไปแล้วครับแล้วก็ไม่ตอบ
ถ้าเขาตอบแล้วนี่นะทีนี้ถ้าเขาไม่ตอบเหรอ
ไม่ตอบแล้วก็ผมไปแจ้งกับดำรงธรรมก็คือการให้ข้อมูลไม่ตรงกับการที่เขาปฏิบัติ เลย
ถ้าอย่างนั้นถ้างั้นก็ต้องให้ศูนย์ดำรงธรรมอำเภอมาตรวจสอบกองทุนนี้ครับถ้าอย่างนั้น
ค่ะ
ครับ
เนี่ยเป็นหน้าที่เลยเป็นหน้าที่เลย
ครับ อ๋อเป็นหน้าที่ของดำรงธรรมใช่ไหมครับ
ว่าเป็นหน้าที่เลยใช่ครับพัฒนาชุมชนเนี่ยเขากำกับดูแลอยู่นะครับเพราะงั้นก็ต้องตรวจสอบว่ามันเกิดอะไรขึ้นกับกองทุนนี้กันแน่
อืม ค่ะ
ไม่ใช่ว่าเราไปฝากเงินถ้าสมมุตินะชั้นเดียวเชิงเดียวนะชั้นเดียวเชิงเดียวก่อนนะคุณเอาไปฝากไว้กับกองทุนนะครับแล้ววันหนึ่งคุณจะไปถอนแล้วก็ไม่ให้ถอน
ครับ ครับผม
แสดงว่ามันมีปัญหาอะไรเกิดขึ้นเราก็ต้องไปร้องให้พัฒนาชุมชนศูนย์ดำรงธรรมของอำเภอเนี่ยมาตรวจสอบกองทุนนี้ว่ามันมีปัญหายังไงก่อนที่จะลุกลามไปมากไปกว่านั้น
ครับ ผม ร้องแล้วครับก็ เขาร้องแล้วก็บอกว่าไม่เป็น หน่วยงานที่กำกับดูแลครับ
คือมันไม่เชิงกำกับโดยตรงอ่ะแต่ว่ามันมีหน้าที่ในการตรวจ
ครับเขาเป็นเนี่ย ครับผม
อืม
สอบครับเวลามีปัญหาเกิดขึ้นเนี่ยนะครับ
อ๋อ
ใช่ครับ
ครับผม ดำรงธรรมแนะนำให้ผมไปแจ้งความกับตำรวจ
นี่ไงถ้ามันเป็นปัญหาก็
อืม
ซึ่งยังไม่รู้ว่าเกิดอะไรขึ้นอ่ะถามว่ามันมีปัญหาคนเดียวหรือหลายคนถ้ามัน
ครับ
อืม
มีปัญหากันหลายหลายคนก็ คือผมยังไม่ก้าวล่วงที่จะไปพูดว่ามันมีปัญหาการทุจริตอะไรกันหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ
ครับผม
อืม
อันนี้ถ้าเราเป็นสมาชิกแล้วเราไม่สามารถจะทำธุรกรรมได้ตามระเบียบที่กำหนด
แล้วตรงนี้ผมก็ยังไม่แน่ใจ
นะครับและทำให้เราเสียหาย
ครับ
จะฟ้องจะร้องจะดำเนินคดีจะ
ครับ
ให้ผู้บริหารกองทุนรับผิดชอบก็ทำได้เลย
ครับผม
แต่เบื้องต้นก็ต้องให้พัฒนาสังคมเขาช่วยตรวจสอบก่อนเพราะว่ามันเป็นเรื่องของประชาชนหน่วยงานรัฐ
อืม
ครับ
ก็ต้อง ไม่เชิงว่ากำกับโดยตรงนะแต่ว่าคุณก็ต้องดูแลนะครับที่จะไม่ทำให้เกิดการฉ้อฉลกันเกิดขึ้นนะ
ค่ะ
ครับครับผม
ถ้าศูนย์ดำรงธรรมแนะนำให้คุณไปแจ้งความแล้วก็ต้องไปแจ้งความถ้าอย่างนั้นฮะ
ก็ มีหนังสือมาจากพัฒนาชุมชนแล้วเหมือนกันครับ ครับผม
อืม
มีหนังสือจากพัฒนาชุมชนมาหาผมแล้วก็คือพัฒนา
ก็คือ
ครับ
ชุมชนเขาบอกว่าเขาไม่มีกำกับดูแลแล้วก็ส่งมติอะไรมาให้ดูอย่างเงี้ยว่ากลุ่มเนี้ย มีการ ส่งมติของสมาชิกไป
อืม
ที่พัฒนาชุมชนเพื่อจะไม่เข้ากับพัฒนาชุมชนไม่จดทะเบียนกับพัฒนาชุมชน
อืม
โดยที่ผม
อืม
จริงๆ
รู้รายชื่อก็เป็นมีรายชื่อผมด้วยแล้วก็ลายเซ็นไม่ใช่ของผม
จริงๆต้องจดใช่ไหมคะตามหลักแล้วที่กรมพัฒนาชุมชนเขาแจ้งมาจริงๆกลุ่มออมทรัพย์เนี่ยต้องจดแต่ในหมู่บ้านเรากลุ่มของเราดันไม่จดถูกต้องไหมคะเขาเลยไม่คุ้มครองแบบนี้
ไม่จดครับ
น่าจะเป็นรูปแบบว่าไม่ยอมจดค่ะพี่หนอมพอเกิดเรื่องมาปัญหามาเขาก็เหมือนไม่ได้คุ้มครองใช่ไหม
อืม มันต้องตรวจสอบอยู่แล้วครับถ้างั้นเนี่ยคุณก็กลับไปยืนยันว่ามาถอนเงินถ้าไม่ได้ก็คุณก็จะแจ้งความจะอะไรก็ว่ากันได้เลยใช้สิทธิ์ของเราไป
ครับผมครับ
เออนะโอเคครับสวัสดีครับ
ครับผม เข้าใจแล้วครับ
สวัสดีค่
ครับ
ครับ
ะ
สวัสดีครับ